สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมื่อสุขุสกนเด้อเนาะพาพ่อแม่พี่น้องมา นั่งเฝ้าหดเข่านำกันเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็หนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่บ่ได้หนาวปานใดเนาะมื้อนี้หนาวอีกแล้วพี่น้อง อย่าถามเด้อเนาะว่าเป็นหยังสนุกคือลงคลิปมื้อนี้สนุกบ่ได้ไปเวียงเนาะพี่น้องมื้อนี้สนุกกัน ลาพี่น้องเพราะว่าสนุกบ่ได้ไปเนาะ ลาพักผ่อนพี่น้อง จะมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ทำเบิ่งรับชมเนาะเมื่อใดสนุกมีเวลากะ แมวน้อยสนุก <laughs> นี่ตัวนี้ ผู้ตัวน่ะมัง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 โตแมวสนุกมัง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  มาอยู่นำเนาะผู้สามตัวมังมังมัง มังมังมัง อันนี้พอมันพอพัดมัน อันนี้ก็ตัวน้อยอันนี้ค่ะ สามตัวสนุกสิให้เบิ่งเนาะพี่น้อง อืม นี่ สามตัว โอ้ ยังอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ยังประมา พดเขาก็ขึ้นอายแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ขึ้นอายแล้ว มันหนาวพี่น้องเอ้ยแมวก็ได้ มันหนาว นกกะ สุกไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องกะสิมาสอยเข่าก่อน ร้านสิบทันยังเฮียนเนาะ อันนี้ข้าวเย็นพี่น้อง มันสิแยกไว้ต่างหากเนาะ แม่น้อยก็แล่นไปแล่นมา แม่อยากเข่าแล้วพี่น้อง ได้ละ สิเอาแผ่แพร่ตุ้มไว้ก่อนพี่น้องเพราะว่า ลมเนาะเนี่ยมันแห้งพี่น้อง สนุกเสียไปไหว้อยู่คนละหลังจากที่สวยเขาแล้วสนุกกับสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเอาหัวสิไข่มาใส่ต้มปลาเนาะ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้มีนั่งกินพี่น้องสนุกกับสิป่นปลาให้กิน อันนี้ก็สิเป็นอีเพาะ สารมวยพี่น้องเอาแต่เด็กๆเนาะ พ่อใหญ่ประจานมวยพุ่นละสนุกก็สิไปเอาอยู่โอ้อยู่สวนพุ่นละหัวสิไข่เนาะ ควายสนุก <laughs> หนาว ลมออกได้พี่น้องมานี่ ลมวิววิว ได้หัวสิไข่กะ หัวสิไข่มีแต่หัวสิไข่หิวนม กับผักหอมพี่น้อง เข้ามาฮอดสวนไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้อง เดินสนุกกันแหละเนาะอันนี้อ้อมตะนางไว้ อันนี้เป็นผักพี่น้องเอ้ยไก่น้อยเขี่ยมหมุนเบิดผักสนุกเนาะ จักสิเห็ดแนวใด ตะนางอันนี้มันกระลอดเขาได้พี่น้อง มักพริกสนุกก็งามงามพี่น้องฮะกระปุก ปลูกไว้เก็บกินจะหน่อย เลยเอาตีนมันพี่น้องเอ้ย ใส่ป่นปลา ต้มปลาดุกป่น บ่มีหยังกินยามเช้าๆ หักเบิดผักนี่ เห็ดอะไรไก่น้อย แต่นานผักดิบ่ ว่าสิเอาแหย่งมาขังก็ได้ โพโลดโพ ป้าแต่เขาเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย หมุนเวียนเบิดผักข่อย ไปลึกเลย โพดว่าไก่ จังมันมาเขี่ยกินพี่จัง มีพี่จังให้เขี่ยพี่น้องเอ้ยไปได้มีพี่จังกะ สิเฮ็ดได้ไร หักเบิดโอ้ย หักได้บักงาม ไก่กะไก่โพดไก่โพอะเด้แม่เพิ่นเอาเด้เขี่ยกองขี้ควายอยู่ ตีตีพยายามมันเจ็บ <laughs> ในพักสนุกออกแล้วพี่น้อง มาพริกใหญ่ หัวจีไข่ฮักกะฟื้นหัวจีไข่กับบางหันมันหกเนาะพี่น้องฮักกะฟื้นเลย ควายน้อยควายน้อยสนุกปูนทางหลังแม่มันเอาหัวสิไข่ก่อนพี่น้องบ้านนี่ ได้แล้วพี่น้อง เอาไปหลายไปแล้วเนาะไปใส่แต่ป่นซื้อพี่น้องเลย โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังให้เสียแห่งใจให้สนุก เป็นกำลังใจให้สนุกเด้อเนาะไปเลยพี่น้องสบายดีสวัสดี